สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเมาส์ของตัว HP กันนะครับ ซึ่งของ HP นี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่เลยนะฮะ ของ HP ก็ทำมาหลายอย่างนะฮะ พวกปรินเตอร์นะฮะที่ดังๆอยู่ของ HP นะฮะ บางท่านก็อาจจะเคยใช้นะฮะ เป็นแบรนด์ยอดนิยมอยู่ปรินเตอร์นะฮะของ HP แต่ในนี้ มาทำเป็นเมาส์ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเมาส์ รุ่นราคาประหยัดนะฮะ gaming M หนึ่งหกศูนย์ นะฮะ ก็เป็นรุ่นราคาประหยัดจับต้องได้นะฮะ เลือกซื้อเลือกหากันได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ บอกว่าใช้ได้หมดตั้งแต่ Windows XP ยัน Windows สิบ เลยนะครับ ก็ใช้ได้หมด ก็ถือว่าทุก Windows นะฮะ รองรับ support ณตอนนี้นะฮะ ด้านหน้าด้านหลังก็ไม่มีอะไรคุณสมบัติก็เป็นเมาส์โดยทั่วไปนะฮะ สาย ยู เอส บี แต่ตัวนี้ ปรับ ดี พี ไอ ไม่ได้นะฮะ มันบอก ดี พี ไอ แค่ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าอยากจะปรับก็ตัวนี้ใช้ปรับในซอฟต์แวร์ของตัว Windows ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ปรับ ดี พี ไอ ในซอฟต์แวร์เอา นะฮะ ซึ่งก็จะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นเมาส์ มีไฟอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวแกะดูรายละเอียดข้างในกัน นี่ครับ ซองที่ใส่ให้มาก็สแกนโลโก้ HP นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะ คู่มือแล้วก็ การใช้งาน นะฮะ มาดูกันตรงนี้ เมาส์ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ นะฮะ ซึ่งลักษณะสีของตัวนี้นะฮะ ก็ จะเป็นลักษณะเป็นสีดำด้านนะฮะ ก็ดูเคร่งขรึมน่าใช้เลยนะฮะ การจับก็กระชับเหมาะมือนะฮะ ก็มีลูกกลิ้งนะฮะ ปุ่มอย่างที่บอกไว้ตัวนี้จะมีแค่สามปุ่มนะฮะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงลูกกลิ้งนะครับ จะไม่มีปุ่มอื่นเสริมเข้ามา จะมีอยู่สามปุ่มแค่นั้นนะครับ อ่า เอาละ นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามปุ่มแค่นี้ นะครับ ซึ่งรายละเอียดของไฟเดี๋ยวเราจะเสียบดูไฟกันนิดนึงนะครับ เอาละอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ ซึ่งไฟนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีเป็น ไล่โทนสีไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้ ซึ่งก็จะมีแสงขึ้นตามขอบด้านข้างนะฮะโลโก้ของ HP นะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักน้ำหนักเบาอยู่นะครับ อย่างที่บอกอ่าฮะอันนี้ก็น้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมแค่นั้นนะครับน้ำหนักเบาตัวนี้ ก็จับกระชับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะดำด้านอันนี้นะฮะก็ ทำให้ ไม่ลื่นนะฮะจับกระชับมือเลย นะฮะ นี่ตัวนี้ก็รองรับได้ทั้ง มือซ้ายมือขวาเลยนะฮะ ตรงลูกกลิ้งก็นะฮะใช้งานได้ดีลื่นไม่สะดุดนะครับ นั่นแหละสำหรับเมาส์ราคาประหยัดตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะฮะของ HP ทำมานะครับ ก็ใครอยากได้ เมาส์ทนทานราคาที่ไม่แพงนะฮะตัวนี้ก็ใช้งาน ทั่วไป ได้ดีเลยนะครับ สำหรับ HP M หนึ่งหกศูนย์ ก็เอามาแนะนำให้ดูรายละเอียดกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ